สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Seamindz Channel กับรายการ Character Profile ในส่วนของ Gundam Series ในตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่ง Mobile Suit ที่มีบทบาทสำคัญในจักรวาล ยู ซี นั่นคือ RX-9 Narative Gundam Mobile Suit ที่ออกแบบมาเพื่อตามล่า Phoenix สีทองหรือ Phenex ในเรื่องราวของ Mobile Suit Gundam Narative เรื่องราวของ Narative Gundam จะเป็นอย่างไรนั้น กดไลค์และกดแชร์ และตามไปพร้อมกันเลยครับ Mobile Suit Gundam Narative เผยแพร่ในรูปแบบภาพยนตร์ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด โดยเนื้อเรื่องดั้งเดิมนั้นมาจากนิยายเรื่อง Mobile Suit Gundam ยู ซี Phoenix Hunting ในปี สองพันสิบห้า ผู้แต่งคือคุณฮารุโทชิฟุคุอิ แล้วได้นำมา revise ใหม่ในรูปแบบภาพยนตร์ มังงะ และนิยาย ในชื่อของ Mobile Suit Gundam Narative โดยเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นในปี ยู ซี เก้าสิบเจ็ด หลังจากที่เปิดกล่องของราพัส หรือธรรมนูญที่แท้จริงของศักราชอวกาศ ซึ่งเป็นความลับสุดยอดของสหพันธ์ขึ้น ถึงแม้จะได้เผยแพร่เรื่องราวนี้ไปแล้ว โลกก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่ด้วยการเกิดเหตุการณ์ราพัส Incident หรืออุบัติการณ์แห่งราพัส หรืออีกชื่อว่าสงครามนีโอซีออนครั้งที่สาม เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Mobile Suit Gundam Unicorn จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของกลุ่มนีโอซีออนที่หลงเหลือ หรือกลุ่มปลอกแขนเสื้อ แต่ในช่วงท้ายของสงคราม Mobile Suit ที่ติดตั้งพลังของไซโคเฟรมได้แสดงพลังที่เกินจินตนาการและความเข้าใจของมนุษย์ ทำให้ Mobile Suit ทั้งสองได้ถูกปิดผนึก นั่นคือยูนิคอร์นสีขาวและราชสีห์สีดำ หรือก็คือ Unicorn Gundam และ Banshee นั่นเอง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัวในสิ่งที่เกินความเข้าใจของผู้คน โดยทางนีโอซีออนนำโดยมิเนวาเป็นผู้ถือครอง Unicorn Gundam และทางสหพันธ์โลกนำโดยรัฐมนตรีมาเซนัสได้เป็นผู้ถือครอง Banshee แล้วทำคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายจะไม่ใช้ Mobile Suit ทั้งสองเครื่องเนื่องจากอันตรายเกินไป และเวลาผ่านไปผู้คนเริ่มได้หลงลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น Mobile Suit ที่หายสาบสูญไปเมื่อสองปีก่อน อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Unicorn Gundam ศูนย์ สาม ได้ปรากฏตัวออกมาราวกับ Phoenix สีทอง ชื่อของมันคือ Phenex โดยเกิดภารกิจลับเพื่อจับกุม Phoenix สีทอง โดยเรียกภารกิจนี้ว่า Phoenix Hunting และ Mobile Suit ที่เป็นกำลังหลักดัดแปลงมาเพื่อจับกุม Phenex นั่นคือ RX-9 Narative Gundam นักบินโจนาบัสตา เป็น mobile suit ที่สร้างขึ้นโดย Anaheim Electronics โดยดั้งเดิม Narative เป็นรุ่นต้นแบบให้กับ อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม New Gundam โดยเป็น Multi-Purpose Test Mobile Suit หรือ Mobile Suit อเนกประสงค์สำหรับการทดสอบนั่นเอง Narative จะทดสอบเรื่องของการติดตั้ง Psycho Frame และทุกชิ้นส่วนในตัวของ Narative จะเป็นชิ้นส่วนชนิดเดียวกันทั่วร่าง เพื่อง่ายต่อการเก็บข้อมูล เนื่องจาก Narative ทำหน้าที่เก็บข้อมูลการทดสอบเป็นหลัก ในตัวของ Narative หลายจุดจึงไม่ได้ติดตั้งเกราะทำให้เห็นเฟรมโครงสร้างในตัว เพื่อง่ายต่อการซ่อมแซม และมีอาวุธเดียวที่ติดตั้งนั่นคือ หกสิบมิลลิเมตร Vulcan Gun ที่ส่วนหัว มีระบบ Core Box System เมื่อถูกทำลายจะสามารถแยกตัวออกมาได้เพื่อความปลอดภัยของนักบิน และเพื่อไม่ให้ข้อมูลสูญหาย หลังจากถูกทำลาย และห้องนักบินหลักจะอยู่ในส่วนนี้ ในห้องนักบินมีหน้าจอแสดงผลแบบมาตรฐานรอบตัว ในมุมมองแบบพาโนรามา ยังได้แอบติดตั้ง New Type Destroyer System หรือ เอ็น ที ดี ระบบปฏิบัติการสำหรับต่อสู้กับนักบินที่เป็น New Type ทำให้การตอบสนองของ Narative ดีขึ้น แต่ในกรณีของ Narative นั้น นักบินโจนาต้องสวมใส่ชุดนักบินพิเศษที่เรียกว่า Psycho Suit ชุดนักบินพิเศษที่ติดตั้ง Psycho Frame เพื่อที่จะสามารถควบคุม Narative ที่ติดตั้ง Psycho Frame และสามารถควบคุม Narative ในโหมด เอ็น ที ดี ได้ แต่ก็ทำให้นักบินได้รับผลกระทบต่อร่างกายอย่างมาก บริษัท Luio and Company เป็นบริษัทที่มีความใกล้ชิดกับทางสหพันธ์โลก ได้พัฒนาอาวุธหลากหลายมาติดตั้งให้กับ Narative เพื่อสำหรับจับกุม Phenex โดยมีทั้งหมด สาม part ที่ปรากฏออกมาดังนี้ อาร์ เอ็กซ์ ไนน์ เอ Narative Gundam A-Pack เป็นเซตแรกที่ปรากฏตัว โดยติดตั้งอาวุธเสริมมากมายที่เพิ่มความคล่องตัว และเกราะต่างๆ เพื่อเพิ่มพลังป้องกัน โดยอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่นั้น ได้ติดตั้งอยู่ที่ขาของ Narative ซึ่งได้ติดตั้ง booster จำนวนมากสำหรับการเร่งความเร็วไปข้างหน้า เพื่อให้สามารถทำความเร็วให้ได้เทียบเท่ากับ Phenex แต่ใน part นี้สามารถใช้ได้แค่ในอวกาศเท่านั้น อาวุธที่ติดตั้งให้กับ Narative Pack A มีดังนี้ Beam Saber แบบมาตรฐาน High Mega Cannon ตรงส่วนกระโปรงเกราะ Large Beam Saber Beam Saber ขนาดใหญ่ Five Tube Medium Missile Pod กล่อง missile ขนาดเล็กติดตั้งด้านหลัง และอุปกรณ์หลักในการจับกุม Phenex นั่นคือ Psycho Capture อาวุธพิเศษที่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กจากปลายกรงเล็บทั้ง แปด เพื่อรบกวนคลื่น Psycho Wave หรือ Psycho Frame ของ mobile suit ทำให้ mobile suit ที่ใช้ Psycho Frame หยุดทำงาน โดยอาวุธนี้จะทำงานคล้ายกับ Psycho Jammer ของโรเซนซูรูที่เคยใช้กับ Unicorn Gundam หลังจากได้ต่อสู้กับ Phenex ด้วยความใจอ่อนของโจนาทำให้เกิดความผิดพลาดและความเสียหายอย่างหนักทำให้การจับกุม Phenex ในครั้งแรกไม่สำเร็จ ต่อมารูปแบบที่ สอง นั่นคือ อาร์ เอ็กซ์ ไนน์ บี Narative Gundam B Pack โดยชุดอุปกรณ์นี้เป็นชุดสำหรับปฏิบัติการในโคโลนี เนื่องจากต้องไปจับกุม Phenex ที่ปรากฏตัวใน Colony Site หก จึงลดขนาดให้เล็กลง และติดตั้งอาวุธใหม่เพิ่มนั่นคือ Small Shield โล่ป้องกัน ติดตั้งที่แขนทั้งสองข้าง ในโล่มีปืน Quadruple Missile Launcher missile ขนาดเล็กสำหรับโจมตี Wide Guide Assault Unit อุปกรณ์ควบคุมจากระยะไกล ที่ควบคุมผ่านสายเคเบิล เนื่องจากโจนานั้นมีคลื่นควอนตัมในสมองไม่เพียงพอต่อการใช้งานแบบไร้สาย ซึ่งเป็นตัวช่วยยิงรูปร่างคล้ายกับ Fin Funnel ของนิว Gundam และอาวุธนี้เมื่อนาราทีเปิด เอ็น ที ดี Mode ทำให้สามารถดึงพลังของ Psycho Frame ความคล่องตัวและการตอบสนองดีขึ้น รวมถึงยังมีความสามารถแฮกระบบควบคุมระยะไกล เช่นอาวุธ Funnel และยังสามารถควบคุม Wide Guide Unit Assault แบบไร้สายได้ เนื่องจากพลังของ Psycho Frame เป็นตัวกระตุ้น นอกจากนี้ยังสามารถกางออกเพื่อใช้ Psycho Jammer ได้ และสุดท้าย อาร์ เอ็กซ์ ไนน์ ซี Narative Gundam C-Pack หรือมีอีกชื่อว่า Salmon เอ้ย Psycho Package ชุดนี้ได้ดัดแปลงโดยใช้ Psycho Frame ที่บริษัท Luo and Company ที่เก็บสะสมรวบรวมไว้มาติดตั้งให้กับ Narative ทั้งหมด ซึ่งในแพ็ก C นั้นไม่ได้อยู่ในแผนการประกอบเดิม และเป็นการดัดแปลงอย่างเร่งด่วนทำให้หลุดคอนเซปต์เดิม แตกต่างจากแพ็ก A และแพ็ก B อย่างมาก เพื่อนำมาใช้งานแบบเร่งด่วน แต่หลังจากประกอบ Psycho Frame เข้าด้วยกัน ผลที่ออกมานั้น Psycho Frame สามารถเข้ากับนาราทีฟกันดั้มได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนอง การเคลื่อนไหว และการบังคับของ mobile suit ดีขึ้น นอกจาก Psycho Frame ที่ติดตั้งแล้ว ได้ติดตั้งอาวุธที่เรียบง่ายอย่าง beam rifle แบบมาตรฐานที่ใช้กับจีกัน shield โล่ที่ติดตั้ง Psycho Frame ไว้ข้างหน้า เสริมการป้องกัน ในโล่นี้ได้ติดตั้ง beam cannon กับ missile ไว้ด้วย แต่ยังไม่ทันได้ใช้ก็พังไปก่อน ในตอนท้ายของการต่อสู้ Psycho Frame ในตัวของนาราทีฟกันดั้มได้เปล่งแสงออกมาเป็นสีฟ้า หลังจากได้รับคลื่น Psycho Wave ของ Phenex แล้วได้ต่อสู้กับนีโอซีอองเพื่อหยุดยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้น และนาราทีฟกันดั้มได้ถูกทำลายกับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเรื่องราวนี้ กันพลาของนาราทีฟกันดั้มมีดังนี้ เอช จี ยู ซี Narative Gundam A Pack เอช จี ยู ซี Narative Gundam B Pack The Gundam Base Tokyo Exclusive เอช จี ยู ซี B Pack Expansion Set for Narative Gundam เอช จี ยู ซี Narative Gundam C Pack เอช จี ยู ซี Narative Gundam C Pack Clear Color เอช จี ยู ซี Narative Gundam C Pack Titanium Finish และนี่คือเรื่องราวของ Narative Gundam หวังว่าทุกคนนั้นคงได้รู้จักเรื่องราวของกันดั้มกันมากขึ้น ครั้งต่อไปจะเป็น mobile suit รุ่นไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันล่ะ ถ้าข้อมูลเกิดผิดพลาดประการใด ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ mobile suit ตัวไหน สามารถคอมเมนต์ผ่านทางด้านล่างคลิป หรือผ่านทาง Facebook Fanpage ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนของคุณนั้นได้รู้จักกับ RX-9 Narative Gundam กันนะครับ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนและเกม สามารถติดตามได้ที่ Seamindz Channel ขอบคุณที่รับชมและติดตาม พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ